สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้พบกับพี่โมเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะพี่โมจะพาน้องๆมาเรียนรู้เรื่องของการเกิดเสียงนั่นเองนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ เด็กๆสามารถบอกสิ่งของที่ทำให้เกิดเสียงได้นั่นเองนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงนะคะ พร้อมกันก่อนนะคะอ่าพร้อมหรือยังคะเด็กๆถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะตบมือสองครั้งหนึ่งสองตบให้ดังกว่านี้หนึ่งสองตบใหม่อีกทีหนึ่งสองตบให้ดังกว่าเดิมหนึ่งสองอ่าก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆได้ยินอะไรบ้างเอ่ยเมื่อกี้อ่าได้ยินเสียงพี่โมพูดใช่ไหมคะเยี่ยมเลยค่ะนอกจากเสียงพี่โมพูดแล้วยังมีอะไรเอ่ยเสียงปรบมือของพี่โมใช่เลยค่ะและก็เสียงปรบมือของเด็กๆและเสียงพูดของเด็กๆที่ร้องเพลงใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยนะคะเด็กๆสงสัยไหมว่าเสียงนั้นเกิดจากอะไรอ่าเด็กๆสงสัยไหมเอ่ยอ่าถ้าเด็กๆสงสัยเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
<laughs> สนุกจังเลยท้องฟ้าตอนกลางคืนในป่านี่สวยสวยเนาะ
แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะแถวนี้ไม่มีสัตว์ป่ารับรองว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
อ๋อโพล่า นายหาวทำไมล่ะเนี่ยเสียอารมณ์หมดเลย
ย ว่ามันเริ่มง่วงแล้วอ่ะ
ก็ดึกแล้วนี่นะงั้นวันนี้ก็เข้านอนกันได้แล้วดีกว่า
แต่ลิปดายังไม่ง่วงเลยนี่คะ
นอนเร็วๆจะได้ตื่นมาสนุกแต่เช้ากันดีกว่านะจ๊ะ
อ๋อ
โอ้ยใครง่วงกันแน่เนี่ยกลนดังขนาดนี้จะหลับได้ยังไงอะ เอ๊ะอะไรอะนั่นเสียงอะไรอะ
นอนเต็มอิ่มเลย อากาศตอนเช้านี้ก็สดชื่นสดชื่นอ่ะ ฮะโพล่าเป็นอะไรล่ะเนี่ยตาแดงเถือกเลยอ่ะ
ก็เมื่อคืนมันมีเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยนะสิน่ากลัวจะตายโพล่านอนไม่หลับเลย
ลิปดาไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะหลับดีออกแล้วคุณลุงก็บอกว่าแถวนี้ไม่มีสัตว์ป่าไม่ใช่เหรอแล้วจะไปมีเสียงอะไรได้ยังไงกัน
แต่โพล่าได้ยินจริงๆนี่มีหลายเสียงด้วย
เอาทั้งคู่ทะเลาะอะไรกันแต่เช้าเนี่ย
ก็โพล่านะสิคะมาโกหกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงเต็มไปหมดจนนอนไม่หลับอ่ะ
จริงๆนะครับคุณพ่อ
นี่ยังจะเถียงอีกก็คุณลุงบอกว่าไม่มีสัตว์สักหน่อยและจะมีเสียงได้ยังไงกัน
มีได้สิ
เอ๊ะได้ยังไงล่ะคะ
ลิปดารู้ไหมว่าเสียงอ่ะเกิดขึ้นได้ยังไง
ก็เราพูด ก็เลยมีเสียงยังไงล่ะคะแล้วถ้าเป็นสัตว์ก็ร้องยังไงคะ
นั่นก็เป็นแค่วิธีหนึ่งจ้าแต่หลักการจริงๆที่ทำให้เกิดเสียงก็คือการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆเมื่อมันสั่นสะเทือน ก็จะให้กำเนิดเสียงซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีเช่นดีดสีตีเป่า ซึ่งเสียงก็จะต่างกันไปตามวัตถุที่ให้กำเนิดเสียงอย่างเสียงของคนหรือสัตว์ก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของอวัยวะในลำคอนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะค่ะเสียงนะคะก็เป็นพลังงานรูปหนึ่งนะคะโดยนะคะเราได้ยินเสียงนะคะโดยผ่านทางอะไรเอ่ยผ่านทางหูของเรานั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าเสียงนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะในคลิปเขาบอกว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของสิ่งของใช่ไหมคะโดยการตีใช่ไหมคะหรือการดีดนะคะหรือการเป่านั่นเองนะคะอ่ามีอะไรบ้างเอ่ยโดยยกตัวอย่างเช่นกลองก็คือการที่เอาไม้ไปตีกลองก็จะทำให้เกิดเสียงกลองนั่นเองนะคะการเป่าอย่างเช่นเราเป่านกหวีดแล้วก็จะได้ยินเสียงออกมานั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังมีเสียงอะไรอีกคะเด็กๆอ่าก็ยังมีเสียงการพูดคุยของคนนะคะเสียงการพูดคุยของคนก็คือเกิดจากการสั่นสะเทือนตรงบริเวณลำคอนั่นเองนะคะจึงทำให้เราได้ยินเสียงนะคะอ่านอกจากนี้ก็ยังมีเสียงของสัตว์นะคะอ่าเสียงของสัตว์มีอะไรบ้างเอ่ยก็คือเสียงของสัตว์ร้องใช่ไหมคะอ่าเหมือนนกร้องก็คือจะมีการสั่น สะเทือนนะคะบริเวณลำคอนั่นเองที่ทำให้ได้ยินเสียงนะคะอ่าคราวนี้ นะคะพี่โมนะคะก็มี กิจกรรมนะคะให้เด็กๆได้ลองพิสูจน์กันนะคะในเรื่องของเสียงนะคะว่าเสียงนั้นเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุจริงหรือไม่เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะโดยทำการทดลองด้วยตนเองนะคะการทดลองนี้ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆทำพร้อมพี่โมเลยนะคะสิ่งที่เราใช้ก็คือมือของเรานั่นเองและคอของเรานะคะอ่าพร้อมแล้วยังคะเด็กๆอ่าถ้าพร้อมกันแล้วนะคะการทดลองของเราก็คือให้เอามือไปแตะบริเวณที่ลำคอของเราและเราก็ลองสังเกตบริเวณลำคอของเราเวลาที่เราพูดกับเราไม่พูดนั่นเองนะคะว่า เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่โมจะให้น้องๆนะคะ พูดคำว่าสวัสดีค่ะสำหรับน้องๆที่เป็นผู้หญิง ส่วนน้องๆที่เป็นผู้ชายก็พูดสวัสดีครับนะคะอ่าระหว่างที่เราพูดนั้นให้เอามือแตะที่ลำคอด้วยนะคะ และเวลาที่เราไม่พูดเราก็เอามือแตะที่ลำคอด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลยนะคะอ่าคำแรกพี่โมจะพูดว่าสวัสดีค่ะอ่าเอาใหม่นะคะอ่า พี่โมพูดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าเด็กผู้ชายพูดค่ะ สวัสดีครับอ่าระหว่างที่เราพูดนั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เราจะสังเกตได้ว่าบริเวณลำคอของเรานั้นมีการสั่นนั่นเองนะคะ และทำให้เราได้ยินเสียงที่เราพูดนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เราจะไม่พูดและเอามือเนี่ยฝ่ามือของเราแตะที่ลำคอนะคะอ่าเราจะหยุดพูดแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราหยุดพูดคุยนะคะ ก็จะไม่มีการสั่นบริเวณลำคอและทำให้ไม่เกิดเสียงนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆเห็นถึงความแตกต่างไหมอ่าเราจะเห็นได้ว่าถ้าเมื่อเราพูดบริเวณลำคอของเรามีการสั่นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่พูด เสียงก็ไม่เกิดบริเวณลำคอของเราก็จะไม่สั่นนั่นเองนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเกิดเสียงก็คือเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุหรือสิ่งของที่ทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่โมขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ พี่โมฝากการบ้านค่ะ การบ้านให้เด็กๆทำในใบงานนะคะ โดยคัดตามเส้นปะเรื่องของเสียงนะคะ แล้วก็ลองดูว่าภาพไหนบ้างที่ทำให้ เกิดเสียงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ เด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ